เมื่อได้ฟังเรื่องชาติของจิต หรือว่าเรื่องของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ก็ต้องเป็นขณะ ที่จิตกำลังเห็นบ้างได้ยินบ้างคิดนึกบ้างเดี๋ยวนี้ค่ะ เมื่อฟังแล้วคิดอะไร เพราะความคิดนี่สำคัญที่สุด เพียงเห็นโดยไม่คิดนะคะ เห็นเป็นผลของกรรม แต่คิดเนี่ยไม่ใช่ผลของกรรม แต่เกิดจากการสะสมสั่งสมทั้งหมดทีละเล็กทีละน้อยในแสนโกฏิกัป แต่ละชาติที่เราจะได้ยินธรรมะหรือว่าได้ยินเรื่องอื่นก็ตามนะคะ ไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ แต่สะสมสืบต่อเป็นสังขารขันธ์ที่วิจิตรมากที่จะปรุงแต่งให้ทุกขณะนี้นะคะ เป็นนานาความคิดที่เกิดขึ้น และความคิดที่เกิดขึ้นเราก็ไม่ได้พูดออกมาทั้งหมด ใช่ไหมคะ คำที่พูดเพียงบางส่วนของความคิดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อได้ฟังพระธรรมเรื่องจิต คิดอะไรบ้างคะ เพราะว่าปัญญามีสามขั้น สุตมยญาณะ ปัญญาที่เกิดจากการฟัง ในขณะนี้คนที่ฟังแล้วไม่หลับ และก็ไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะคะ ก็เข้าใจสิ่งที่กำลังฟัง ขณะนั้นก็เป็นจิต คือเป็นปัญญาที่สำเร็จจากการฟัง โดยที่เราก็ไม่ได้ไปรู้หน้าที่ของจิตแต่ละขณะเลย ว่าจิตขณะไหนเห็น จิตขณะไหนได้ยิน และจิตขณะไหนคิดนึก และจิตขณะไหนไตร่ตรองพิจารณา ขณะไหนเป็นความเข้าใจ แต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็คือสภาพธรรมะที่มีจริงๆ ขณะนี้และทุกขณะในชีวิตประจำวัน แต่ความคิดแต่ละคนต่างกัน เพราะฉะนั้นเมื่อฟังเรื่องชาติของจิตแล้วเนี่ยนะคะ ปัญญาที่สำเร็จจากการพิจารณาไตร่ตรอง สิ่งที่ได้ฟังก็ควรจะมีด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าขณะที่กำลังฟังมีความเข้าใจ แต่จะสังเกตได้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งปัญญาที่เกิดจากการไตร่ตรองของเรา เมื่อไม่ได้ฟังหรือไม่ได้อ่าน จะมีมากน้อยแค่ไหน และเป็นไปในลักษณะใด นี่คือประโยชน์ที่จะรู้จักธรรมะว่าการรู้จักธรรมะจริงๆนะคะ ก็รู้จักโลกใบนี้ของแต่ละคน ไม่เกี่ยวข้องกับโลกใบอื่นเลย จิตของใครกำลังคิดอะไรดับไปแล้ว จิตของอีกคนหนึ่งกำลังเห็นแล้วก็ดับไปแล้ว เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอยู่นะคะ แต่ในโลกของแต่ละคนเนี่ยเต็มไปด้วยความคิดเรื่องคนต่างๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในขณะจิตที่คิด แล้วก็ดับคิดแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นปัญญาที่สำเร็จ จากการได้ฟังแล้วก็ไตร่ตรองแล้วคิด มีอะไรบ้าง สำหรับแต่ละท่านค่ะ